ทุกพรรคเนี่ย ทำตามนั้นหรือยอมรับตามนั้น นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับเลือกตั้งนะฮะยุบสภาเลือกตั้งเนี่ย ถามว่าไปแก้รัฐธรรมนูญกันไหมเดี๋ยวทุกพรรคก็ตอบว่าแก้อีก แต่แก้คนละประเด็นกันอีกไม่รู้ว่าประเด็นไหนใครยอมรับให้แก้ไม่แก้แล้วก็มีกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยก็ทำประชามติเพราะฉะนั้นกระบวนการประชามติบวกกับมาแก้ไขเนี่ย นะครับมันก็จะใช้เวลาของมันเราอาจจะต้องมานั่งเรียงดูว่าใช้เวลากี่วันก็เท่านั้นเอง ส่วนบรรยากาศบ้านเมืองเนี่ยผมก็เห็นว่านะครับถ้าเราสามารถทำเรื่องยากๆร่วมกันได้เช่นเรื่องประชามติเนี่ย นะครับ ผมว่ามันก็เป็น บทพิสูจน์ ระดับหนึ่งละ เราไม่ได้ว่าพูดกันลอยๆ นะฮะแล้วเราก็อย่างที่บอกเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดถึงคนกลุ่มอื่นๆที่เขามานั่งอยู่บนโต๊ะนี้ได้ แต่ว่าถ้าเรามีอะไรอย่างเช่นประชามติแล้วเราเดินหน้าได้เนี่ยรวมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายในสังคม ผมว่าอันนี้คนสบายใจขึ้น นะครับว่าว่ามันทำได้เพราะฉะนั้นกรอบเวลาที่เราคำนวณมาอย่างที่บอกประมาณเนี่ยสิ้นปีปลายปีอะไรเนี่ยนะฮะ ก็คือด้วยความคิดอันนี้ นะครับ ถามว่าเสียสละไหมผมไม่อยากจะพูดเสียสละละ แต่ผมพูดว่าจริงๆเนี่ย ตามกฎหมายขณะนี้รัฐบาลเหลือหนึ่งปีกับเก้าเดือน ถ้าสิ้นปีนี้ก็พูดง่ายตัดไปหนึ่งปีเนี่ย เฉือนไปเลยหนึ่งปี นะครับถ้าผมไม่ฟังเนี่ยไม่มีเฉือนแล้วครับ ฟังกันนะฮะแล้วก็มีเหตุมีผลและผมก็อยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมย้ำตลอดก็คือ คนบางกลุ่มก็มองว่าเรามาตกลงกันหกคนได้อย่างไร ผมก็เรียนว่าจริงๆสมมุติมีคนเสนอบอกไปประชามติว่าจะยุบสภาไม่ยุบผมว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเดินวนกันไปกันมา แต่ว่า ผมว่าถ้าวันนี้เขาไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับ ผมไม่มั่นใจหรอกครับว่าคนส่วนใหญ่ต้องการให้ยุบสภา ดีไม่ดีเป็นเพียงเสียงส่วนน้อยถ้าอย่างนั้นท่านยอมรับไหม นะครับเราก็ไม่เถียงกัน นะผมพยายามไม่ไม่หยิบเรื่องอย่างนี้มาเถียงกันแต่หาจุดที่มันกลางๆพอไปได้ คนที่เขาสนับสนุนว่าไม่ควรจะยุบสภาเพราะ เขาไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม และเขาเกรงว่าถ้าการชุมนุมมีผลอย่างนี้ได้วันข้างหน้าจะเกิดการชุมนุมอีกหรือไม่เราก็ไม่ต้องไปเถียงกับเขา เราก็เพียงแต่บอกว่ามากำหนดมองไปข้างหน้า แล้วก็กำหนดกรอบอย่างนี้เราก็เดินได้ นะฮะถ้าถ้าอย่างเงี้ย มันก็พอพูดคุยกันมาวันนี้ผมไม่อยู่นะผมไปผมไปบรูไนมาท่านเลขาอยู่ก็ได้คุยกับหลายๆส่วนเพราะนั้นผมก็จึงย้ำว่าก็อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลคิดว่าวางลงได้เลยให้เห็นนะฮะส่วนถ้ายังยืนว่าทันทีสิบห้าวันก็ต้องบอกว่ารัฐบาลกลับไปพิจารณาแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับ
คือประเด็นนะครับโดยโดยข้อเท็จจริงข้อทางกฎหมาย พระราชบัญญัติเรื่องประชามติ คือถ้าจะทำเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าเก้าสิบวัน แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันพี่จำนิคงจำได้ว่าเราได้อภิปรายกฎหมายฉบับนี้กันอยู่ คือนั่นหมายความว่าถ้าเรื่องนี้เริ่มปฏิบัติเนี่ย ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสาม
สามสี่เดือน
สามเดือน แล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปสู่กระบวนการเรื่องรัฐธรรมนูญอีกผมไม่แน่ใจ ว่าวาระของท่านปีเก้าเดือนเนี่ยมันจะทันเรื่องนี้หรือเปล่า
ท่านเนี้ย
นะครับนี่โดยโดยกระบวนการที่ว่าเนี่ย คือ นะครับคือโดยเงื่อนไขมันไม่ใช่ว่า กรณีพิเศษเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้า วันเดียวตามวาระรวดแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะวาระหนึ่งวาระสองอาจจะวันเดียวก็ได้แต่ว่าสองกับสามต้องทิ้งสิบห้าวัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ทั้งเงื่อนไขประเด็นเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม จะมาผูกมัดรวมไม่ได้ไม่มีใครยืนยันว่า เศรษฐกิจถัดจากนี้ไปท่านจะทำให้ดีขึ้นภายใต้เงื่อนไขอะไร นะครับ รวมกระทั่งว่าบรรยากาศก็ตามผมไม่แน่ใจว่าเวลาที่เหลือถัดจากนี้ไปเก้าเดือนเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไร หรือแม้กระทั่งเรื่องกติกาเนี่ยมันจะมีอุปสรรคระหว่างทางกันหรือไม่เพราะมันมันซ้ำซากเรื่องแบบนี้ก็มีการพยายามกันมาหลายครั้งและบรรยากาศที่ทุกฝ่ายมีความต้องการกันนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จและยิ่งสู่นำความขัดแย้งหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านว่าในความเห็นของผมว่า ทั้งสามอย่างเนี่ย มันไปกันไม่ได้โดยข้อเท็จจริงถ้าสถานการณ์มันอยู่ภาวะปกติเป็นเรื่องที่น่ารับฟัง แต่โดยสถานการณ์เช่นนี้ เวลานี้เนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวการชุมนุมเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวท่านพูดชัดเจนว่าไม่กระทบกระเทือนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านนายกว่า ทั้งสามอย่างเนี่ยนะครับที่จะลากไปถึงสิ้นปีนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ยาวนานกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นการเรียกร้องว่าการให้ท่านเสียสละหรือไม่เสียสละก็ตามเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญหลักกันอยู่ เพราะว่า ผมเชื่อว่าคนคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีใครอยากบริหารประเทศในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งกัน คือนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้ชีวิตเป็นปกติประชาชนก็ต้องปกติแต่ว่าถ้าเราไม่หาจุดของความพอดีกันเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางความไม่ปกติต่อไปผมเชื่อว่าถ้าประชาชนตามที่ท่านเชื่อมั่นว่าอาจจะไม่เห็นด้วยกับการยุบสภาเป็นเสียงข้างมากเขาก็เลือกท่านกลับมาเป็นนายกใหม่
ไม่เขาไม่พูดอย่างนั้นนะ
นะครับคือเขาก็พร้อมคือหมายความว่าถ้าข้อการพูดการเรียกร้องของเราเนี่ย นะครับมันไปวัดตรงผลการเลือกตั้ง และที่ท่านมั่นใจว่าถ้าคนไม่เห็นด้วยกับการเรียกร้องของพวกกระผมเนี่ยซึ่งพวกท่านที่เป็นเสียงข้างมากอยู่ณปัจจุบันรวมกระทั่งตัวพรรคของท่านที่มีความเข้ามีอยู่ในอำนาจ ควบคุมอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จขณะนี้เนี่ย ท่านย่อมได้รับเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าการเสียสละของท่าน กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่คู่แข่งกับท่านเขายอมเสียเปรียบกับท่าน เพราะท่านจะได้เปรียบในการต่อสู้วันนี้ แต่เพียงแต่ว่าบรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยมันจะกลับเข้ามาสู่ดังเดิม เพราะฉะนั้นสิ้นปีก็คงจะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้กันนะครับ
ก็เดี๋ยวผมย้ำ
ผมนิดหนึ่งได้ไหมครับเพราะท่านนายกพูดถึง
เดี๋ยวผมนิดเดียว นิดเดียวได้ไหมครับขอตอบท่านจตุพร คือผมย้ำอีกครั้งนะฮะเรื่องเรื่องไอ้ทำเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยเราไม่เถียงกัน ผมเพียงแต่บอกว่าผมดูตารางปฏิทินงบประมาณ ซึ่งถ้าหากว่าตารางปฏิทินงบประมาณมันถูกกระทบ นั่นหมายถึงว่าช่วงแรกของปีงบประมาณตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะต้องใช้งบประมาณซึ่งผิดปกติเพราะปีนี้มันเป็นปีที่ผิดปกติมากๆนะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้พูดเรื่องว่าอะไรก็ให้เกิดความเข้าใจเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมต้องรับฟัง เพราะประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยกังวลเรื่องนี้ นะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อกี้ท่านก็นับไปแล้วนี่ว่าเก้าสิบบวกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ไม่เกินร้อย
นะฮะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญวาระหนึ่ง สอง สามอาจจะสองเดือนสามเดือน บวกกันยังไงก็ไม่ปีเก้าเดือนหรอกครับ ผมยังผมยัง
คือ
ยังมองไม่เห็นว่ามันจะไปถึงปีเก้าเดือนได้ยังไงนะครับ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะไปถ่วงรั้งตอนวาระที่สอง
ทีนี้ ทีนี้ ผมคิดว่าวิธีที่เราจะทำเนี่ยก็คือ เนื่องจากผมต้องการให้ประชามติในสิ่งที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วเดี๋ยวมาเถียงกันอีกว่าประชาชนว่ายังไงแน่ เวลาเราไปถามเนี่ยซึ่งวันนั้นก็คุยกันแล้วในวิปนะครับ เวลาเราไปถามเนี่ยเราจะถามค่อนข้างแน่ชัด บางคนเสนอถึงขั้นว่าทำร่างให้เสร็จเลย นะฮะคือมีสรุปสาระให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆแต่ใครสนใจลึกขนาดว่าหน้าตาร่างจะเป็นอย่างไรเนี่ย ทำกันให้เสร็จเพราะมันทำอยู่แล้วคณะทำงานของสภาเขาทำไว้แล้ว
แค่เรื่องเขตเลือกตั้งระหว่างท่านกับพรรคร่วมก็มีความเห็นต่างกันแล้ว
ก็ไม่ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าประชามติออกมายังไงก็เอาอย่างนั้นนะครับ
นี่ผมยกตัวอย่าง
ประชามติยังไงก็เอาอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาจะต้องพิจารณากันอีกครับเพราะว่าพรรคผมยืนอยู่ในจุดที่ว่าถ้าเป็น